องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานโครงการราชทัณฑ์ปันสุข ทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี วันนี้ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีในฐานะรองประธานคณะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุข ทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์ เป็นประธานเปิดห้องราชทัณฑ์ปันสุข ซึ่งตั้งอยู่ในหอผู้ป่วยปั้นสุข อาคาร หนึ่งร้อย เตียง เป็นห้องพักรักษาผู้ต้องขังที่จำเป็นต้องรับการรักษาต่อเนื่อง จากนั้นองคมนตรีเดินทางไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานโครงการราชทัณฑ์ปันสุข ทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ ณ เรือนจำจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งมีผู้ต้องขังทั้งสิ้น สองพันสองร้อยสามสิบเก้า คน โดยมีการปฏิบัติตามมาตรการเฝ้าระวังป้องกัน และควบคุมการแพร่ระบาดของโรค จากโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช ซึ่งเป็นโรงพยาบาลแม่ข่าย และดำเนินงานตามมาตรฐานสิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิตสำหรับผู้ต้องขัง อาทิด้านสถานพยาบาล ด้านที่นอน ด้านสูทกรรมหรือโภชนาการ ด้านโรงเลี้ยง และการกำจัดขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูล และการจัดการน้ำเสีย ผลการดำเนินงานผ่านเกณฑ์มาตรฐานทุกด้าน ปัจจุบันมีพยาบาลวิชาชีพจำนวน หก คน มีนักจิตเวชจำนวน หนึ่ง คน และมีอาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คน คิดเป็นสัดส่วน อาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำ หนึ่ง คนต่อผู้ต้องขัง สิบแปด คน มีการจัดบริการแพทย์เข้าตรวจโรคในเรือนจำทุกเดือน และมีการตรวจรักษาผ่านระบบเทเลเมดิซีนร่วมด้วย มีจิตแพทย์จากโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชเข้าไปตรวจรักษา และให้คำปรึกษาทุกสองเดือน รวมทั้งมีระบบการส่งต่อผู้ต้องขังป่วยไปรักษาที่โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช การดำเนินงานโครงการราชทัณฑ์ปันสุขเป็นความร่วมมือระหว่างกระทรวงสาธารณสุขกับกระทรวงยุติธรรม ที่ต้องการให้ผู้ต้องขังได้รับบริการทางการแพทย์และการสาธารณสุขเท่าเทียมกับประชาชนทั่วไป ให้เป็นไปตามหลักมนุษยธรรม ถึงแม้ว่าผู้ต้องขังจะเป็นผู้ที่กระทำผิดกฎหมายของบ้านเมือง แต่ในเรื่องความเจ็บป่วยต้องได้รับบริการเท่ากันกับประชาชนภายนอก